ยิงเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าที่สนามยิงปืนนปภ.ปราจีนบุรีนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็บริเวณนี้ก็คือสนามยิงปืนยาวนะครับ ก็ค่อนข้างมี backstop ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็คือเนินดินนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้ก็ถึงคิวทดสอบเจ้านี่เลยฮะ Glock 19 Gen 5 USA นะครับ ด้วยกระสุน FMJ ของไทยนะครับ ลูกจริงนะครับ จำนวน12นัดนะครับว่า ดูซิว่าปืนกระบอกนี้จะทำงานได้ติดขัดหรือเปล่านะครับหรือทำงานได้ดีเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับก็ คอยดูกันนะครับแต่ว่า ตามสไตล์ของก๊อกนะครับปืนไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องลูกนะครับแต่ก็เจ้าของก็อยากจะยิง ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของพร้อมนะฮะ12นัดครับ ยิงเร็วสุดถ้าจะยิงได้เลยไหม
เร็วเลยนะ
เร็วสุดเลยก็ได้ถ้าที่จะยิงให้เร็วที่สุดเลย โอ้โห สุดหมดนะฮะเคลียร์นะครับจัดว่าเป็นปืนที่ทำงานไว้ใจได้อย่าง 100% เลยนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเหมาะสำหรับงานปฏิบัติหน้าที่นะครับ พกซองนอกก็โอเคเลยนะครับการทำงานใช้งานได้นะใช้งานได้ดีนะครับเพื่อนๆครับ กระสุน9 ม.ก็ สบายใจหายห่วงนะครับเพื่อนๆครับ นะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ